เดินทางมาถึง อำเภอเดชอุดมแล้วครับ หลังจากที่ไปแวะ ที่บ้านกรวดมานะ ไป รับเอาเจ้านมเย็นกับจารโอ๋ ตอนนี้ไม่รู้จารโอ๋ถึงไหนนะครับ อยู่ข้างหลังนู่นแหละ ตามหลังมา ไม่รู้ว่าถึง ปราสาทหรือสังขะยังนะ ไม่รู้ว่าถึงสังขะยังจารโอ๋ นะครับ ไม่รู้ว่าจะมาถึงเดชอุดมกี่โมงนะจารโอ๋ แต่ว่าผมก็มาถึงแล้ว หลังจากที่ ผมออกจาก บ้านกรวดประมาณ 2:30 นะครับ ก็คือบ่าย 2:30 นั่นแหละ ตอนนี้ผมถึงอุบล 5 โมงเย็น นะครับ 5 โมงเย็น ก็ขับมาด้วย แวะเข้าห้องน้ำด้วย แวะตลาดด้วย โอ้ สารพัดเลย เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า สองฝั่งทางที่ จารโอ๋จะมาวิ่งงานเนี่ย กับลานสต็อกหินเนี่ย เขาไปถึงไหนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่ๆน้องๆ FC ไปดู แต่ไม่รู้ว่าจะได้จอดถ่ายหรือเปล่า เดี๋ยวก็ต้อง มาลุ้นกันอีกทีนึง นะครับ ก็สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง FC นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอ เดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งเป็น อำเภอใหญ่อีกอำเภอหนึ่ง อำเภอใหญ่อำเภอต้นๆของจังหวัดอุบลราชธานีเลยแหละนะครับ ซึ่งมี หน่วยงานราชการครบเลยอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวจะ พาพี่น้องๆ พี่ๆน้องๆไปดู หน้างาน ด้วยนะ เดี๋ยวแวะซื้อกับข้าวครับ ตรงนี้เป็นตลาดนะครับ ขายกับข้าว เดี๋ยวแวะซื้อกับข้าวเผื่อจารโอ๋ด้วยนะครับผม เพราะว่า โอน่าจะเดินทางมาถึง น่าจะ ผมคิดว่า เกือบดึกอะนะ เผื่อน้องมันไม่ได้กินข้าวมันก็จะ ซื้อกับข้าวไปเผื่อจารโอ๋ด้วยครับ อ่ะใกล้ถึงแล้วครับ จุดหมาย จุดเริ่มต้นนะครับ ที่ ระยะทาง 8 กิโลเนี่ยเขา เริ่มต้นจาก ปากทางบ้านกลางนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องๆ FC ไปดู นะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ อีกประมาณสัก กิโลกว่าๆ 2 กิโลนี่แหละก็ถึง เราไปดูกันเลย อ่ะ ถึงแล้วครับ ให้ดูจุดเริ่มต้นนะ จากตรงนี้นะครับ ระยะทาง ที่เขา clearing ตอนนี้ก็นี่เกรดเดอร์จอดอยู่นี่ครับ เกรดเดอร์แคทนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลย นี่จอดอยู่นี่ รถบดก็อยู่นี่ รถ
พี่ปา
ยางมะตอยก็อยู่นี่แล้วนะครับ นี่ครับจุดเริ่มต้นก็คือเริ่มจากตรงนี้ครับนี่ ทางเรากำลังก่อสร้างโปรดระมัดระวังนะครับ ก็คือเราจะได้ไล่เทดินหมดเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับว่าบ่อดินมันจะอยู่จุดไหนจุดไหนนะครับ ซึ่งหากันไว้หลายๆจุดนะ แต่ทีมงาน แมคโครนะครับ รถเกตเขาก็ไล่ clearing แล้วนี่เห็นไหม clearing สองฝั่งทางแล้ว นะครับ เดี๋ยว ไม่รู้ว่าเขา clearing ถึงตรงไหนนะเราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันอาทิตย์ ทางทีมงาน รถ แมคโครรถเกรดเดอร์เขาก็หยุดกันนะครับ เขาก็มีวันหยุดเนาะ เราก็ มาไม่ตรงกับวันที่เขาทำงาน ถ้ามาตรงกับวันที่เขาทำงาน เราก็ยังพอได้รีวิวได้ถ่ายให้พี่ๆน้องๆ FC ได้เห็น นะครับ การทำงานของรถเกรด ไอ้ต้นไม้3ต้นเนี่ยต้นสักทองเนี่ยก็ยังไม่ได้เอาออกนะครับ ศาลาก็ต้องย้ายนะครับ ศาลานี่ก็ต้องย้ายออก นะ นี่ รถดำนี่วิ่งมาทำอะไร วิ่งมาเทดินหรือว่า รถดำทีมงานไหนนี่ อ๋อเข้ามาอู่เหรอ ทีมงานไหนวะ <laughs> ไม่รู้จักนะครับไม่รู้ว่าทีมงานไหนแล้วกันไป นะครับ เราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับว่าเขา clearing ถึงไหนแล้วตอนนี้ระยะทางการ clearing ซึ่ง ใจ ก็ เอารถของ ทีมงาน แก้วเจริญทรัพย์แล้วก็ของทีมงาน ใครอีกไม่รู้ทีมงานหนึ่งมา clearing นะครับ มาช่วยกันเคลียร์ส่วนคันนี้ครับเป็นวอลโว่นะครับวอลโว่ตัวนี้ มา clearing นี่ก็เป็นของบริษัทครับนี่รถวอลโว่นี่เป็นรถของบริษัทนะครับผม นี่ 210B อะไรไม่รู้นะ ผมไม่ถนัดเรื่องแมคโครเท่าไหร่อู้แต่พูดถึงเรามองเผินๆอย่างนี้ เขา clearing ไปไกลมากแล้วนะเนี่ยนู่นเลยนะครับ ถือว่า clearing ได้เร็วอยู่ เหลือแค่เอาดินมาลงนะครับ เอาดินมาเติม ระยะทางให้มันได้ระดับนะครับผม เนี่ยแต่ว่า ดินน่ะตรงที่เราจะเอาอ่ะก็คือตอนเนี้ย หาไว้กันหมดแล้วครับหาดินไว้หมดแล้วเหลือแค่สต็อกหินให้จบแล้วก็จะได้มาวิ่งงานดิน รอแค่ทีมงาน clearing ระยะทางให้จบนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าเขาจะให้เริ่ม วิ่งดินวันไหนผมบอกไม่ได้ผมบอกไม่ถูก นะครับ นี่แหละสองฝั่งทางเนี่ยครับระยะทาง8 กิโลนะครับผม ก็ หน้าฝนอย่างนี้พูดถึงมันก็ยากนะ กว่าเราจะได้งานมาวิ่งอย่างนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ก็ ขอบคุณไปยัง ทีมงานจ่าเอกหนุ่มภูธรนะครับผม อันนี้รถป๋าสายันวะเนี่ยนครเมืองเดชนะครับคันนี้น่าจะเป็นรถป๋าสายัน นครเมืองเดชเนี่ย หรือว่ารถใคร แต่ที่ใช้คำว่านครเมืองเดชเนี่ยจะเป็น ป๋าสายันครับเท่าแก่แมคโคร ของทีมงานนครเมืองเดช นะครับแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมไม่มั่นใจ แต่ติดสติกเกอร์นครเมืองเดช
รถเขาจอดอยู่นี่
ผมก็เลยไม่รู้ว่าเป็นรถใครนะครับ
โอ้ยเป็นไง เป็นไงดอกไม้จอดรถเขาจะนี่
แต่มันมีหูลาก นี่วอลโว่อีกคันหนึ่งครับ ผู้ใดวะ
แม่ลูกไก่มันอยู่
อ๋อนี่เพิ่ง clearing ถึงตรงนี้เองครับ
อยู่ไสล่ะ
ฝั่งซ้ายเพิ่ง clearing ถึงตรงนี้จากตรงนี้
เซเว่นหยังออกมาแล้วนี่อยู่บ้านกลางนี่แหม
ไปถึง จุดที่จะทำนี่ก็
บ้านบัวมันสิทันอยู่บ่6 โมงมันปิดแล้วตัวป่านเนี่ย เซเว่นบ้านบัว
อ๋อเขาทำเป็นช่วงๆนี่ไงอันนี้ก็ clearing อยู่
มันปิด 6 โมงว่าแม่นบ่
นะครับนึกว่าเขายังไม่เคลียร์
บ่ เซเว่นบ้านบัวมันปิด6 โมง
เอ๊ะนี่เขาขุดดินทำอะไรเนี่ย
เป็นอิหยัง
นี่ครับทางที่เราจะเข้าไปเอาดินก็คือเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับวิ่งไปประมาณกิโลหนึ่ง แล้วก็ถึงที่เอาดินแล้วก็ออกมาแต่ทีเนี้ยลานหินน่ะอยู่ข้างหน้านะครับ ลานสต็อกหินอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวผม จะพาดูลานสต็อกหินผมไม่รู้ว่ามีรถอยู่หรือว่า วันนี้ไม่รู้ว่าเขาวิ่งทำงานหรือเปล่าแต่ดูรอยแล้วไม่มีฝนฝนไม่ตกเขาน่าจะวิ่งงานกัน นะครับ ลานเทสต็อกหินเนี่ย ผมเป็นคนติดต่อให้นะครับ เป็นคน
8 โลฮอดนี่
เป็นคนแนะนำนะครับ ผมเป็นคนแนะนำให้ว่า โอเค เอามาสต็อกตรงนี้ มันจะได้ใกล้ ระยะทางวิ่งมันจะได้ไม่ไกลมาก นี่ครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามีรถอะไรจอดตีไฟแวบๆอยู่ตรงนี้นะครับ รถน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องชะลอก่อน นี่ครับ จุดสต็อกหินก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ นี่พากันสต็อกไว้นี่ครับ นี่ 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 โอ้ ใจอีก เจออีก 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 เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับ จุดสต็อกหิน เถ้าแก่ก็อยู่นี่ เอา เดี๋ยวลงไปดูนะครับ เอา มาถึงจุดสต็อกหินแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นรถทีมงานจ่าเอกหนุ่มภูธร เอามารดน้ำล้างถนนทางเข้าออกปากบ่อนะครับ ทีมงานก็พากันขะมักเขม้น โอ้ พื้นที่ตรงนี้ โอ้ หิ้วกระป๋อง หิ้วกระป๋อง <laughs> สวัสดีครับผม มาแล้ว โอ้ สต็อกไปหมดเลยครับ ได้เยอะแล้วด้วยนี่ อันนี้ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจครับ จอดอยู่นี่ โอ้ย รถเถ้าแก่ใหญ่ แต่ว่าบ่ยอมเฮ็ดสีแหมพี่น้อง แต่งึดคัก รถคันนี้ตะโดนแล้วเด้อนี่ บ่เฮ็ดสีจักเทื่อ <laughs> นี่ครับผม มื้อนี้ได้จักเที่ยว 120 โอ้ 40 เต้ แล่นจักคัน 10 กว่า เอา 10 กว่าคือสิได้หน่อยแท้
ผู้ละ 10 เนาะ เขาเป็นสิซ้ำเลย
รถ 10 กว่าคัน
รถ 10 กว่าคัน
ได้ผู้ละ 10 กว่าเที่ยว
ผู้ละ 10 เที่ยว
10 เที่ยว ห้วย 10 เที่ยวก็โอเคอยู่ ไผโยนดิน
แหลง แหลง
จานแหลงบ่
จานแหลง
โอ้ นอนนี่บ่
จานแหลงเราไปกินข้าวแล้วกลับมานอนนี่
โอ้ จานค่ำตักอยู่พุ่นคันเดียว
แม่น คันเดียว
ทันบ่
ทัน รถแล่นไกล
เอา นี่ครับผม
เดี๋ยวงานอีก ส่วนตำรวจก็ได้เสียมาอีกคันหนึ่ง
นี่ครับก็เลยผ่านมาพอดีนะครับกลับมาแวะ พอดีเพิ่นอยู่นี่พอดีจ่าเอกช่องอุบลดัมซิ่งครับนี่ฮะ
มาเด้อกินน้ำเก๊กฮวย
เก๊กฮวยอันนี้ก็แวะเอาเขาไปให้พวกยูโทหนึ่งมิดจัดพวกนั้นโอ้ยยังเลยครับลูกล่างงามอยู่ตัวนี้ฮะ
งานหลายอยู่อยู่โทษ
บ่มีแตกซะอยู่นี่ บังนนกับจานชู่อยู่คาราบาวพวกจานชายกับดงหลงเหลงๆอยู่โกดังแล้ว
เนี่ยก็เห็นรถเสียบุตรคันหนึ่งไปเรียนอยู่ไส
อ่ะนี่ครับ ตอนนี้ก็ตรงนี้ก็ลานสต็อกหินนะครับลานสต็อกหินจ่าเอกก็มาดูหน้างานนะครับ ตรงนู้นก็อาแหลงสูบน้ำนะก็ล้างถนนดูแลเส้นทางนะครับ การทำงานถ้าเรา take care ดีนะครับ กับลูกค้ากับชาวบ้านเขาได้ดีนะครับ ก็จะทำให้เราทำงานง่ายนะครับผม โอ้มันต้องแบบนี้ครับนี่ ทำความสะอาดถนนหนทางให้กับชาวบ้านชาวช่องเขาได้ไปมาสะดวกได้ด้วยนะครับ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ผมจะเอาหมายเลขเขาเรียกว่าอะไรนะ หมายเลขบัญชีของพ่อนะครับ เจ้าของที่นี่แหละ มาให้เขาให้จ่าเอกหนุ่มภูธรเพื่อจะได้โอนเงินให้แกนะครับ พอดีแกบอกว่าผมยังไม่มาแกก็ไม่กล้าทำอะไรนะครับ ตอนนี้ก็พากันล้างถนนหนทางนี่ครับ ก็ดูแลครับดูแล โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ นี่ครับลานสต็อกหิน ทีมงานจ่าเอกหนุ่มภูธรนะครับ ผมแจ๋วเลยพี่น้องให้ดูนะครับ นี่สต็อกหินกันตรงนี้แหละนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปพี่น้อง
โอ้ย
ไปกันทีนี้กว่าจะออกได้ โอ้เบรกมือเบรกมือ
เขาเจ้าคือพากันเฮ็ดหยัง
ก็ล้างพื้นล้างถนนให้ดูแลถนนหนทางให้เขาเจ้าก่อน
โอ้ยเบิ่งแหน่6,000บ่คุ้มค่า
นี่ ที่พอนนท์เนาะที่เก๋เด่น
เออบ่คุ้มค่า6,000ดินหลาย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านนะครับ ก็ผมพามาดูแล้วนะ หน้างานตรงนี้นี่แหละครับ ระยะทางที่จะวิ่งก็คือจากลานหินนะครับ ก็มาตามเส้นทางนี้เลย แล้วก็เข้าไปในเขตหมู่บ้านพวกผมนะครับ ก็คือเข้าไปในบ้านตำบล ซึ่งเมื่อกี้ผมถามจ่าเอกหนุ่มภูธรแล้วนะครับวิ่งได้อยู่วันละ10เที่ยว วันนี้ได้คนละ10เที่ยวครับ วันนี้ได้คนละ10เที่ยวก็โอ้โหก็ถือว่าโอเคอยู่นะ พอได้อยู่นะครับ พอได้อยู่
เอาแดงมาเลี้ยง
ก็ไปดูว่าเจ้าอินดี้จะออกมาได้หรือเปล่าพรุ่งนี้แต่ว่าน้ำมันไม่มีเลยต้องไปซื้อน้ำมันหรือเปล่า นะครับเพราะว่าเจ้าอินดี้ไม่มีน้ำมันติดถังเลย แล้วก็จะมีช่วงขยายต่อนะครับก็คือจากระยะทาง ตรงที่เคลียร์ลิงมาสุดจนมาถึง ลานรับซื้ออ้อยเก่านะครับ ซึ่งระยะทางจากตรงนั้นมานี่ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก4 กิโล 5 กิโลได้มั้ง นะครับ น่าจะ 4-5 กิโลได้อยู่ นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าส่วนขยายฝั่งเนี้ย จะเริ่มตอนไหนยังไม่รู้นะครับเพราะว่า
ใกล้
ณ ตำบลณบ้านตำบลเนี่ย มันมีสี่เลนนะครับสี่เลนตรงเนี่ย ไฟสว่างสว่างเห็นไหมครับตรงเสาไฟอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ ก็คือมันจะมีสี่เลนมาถึงตรงนี้แล้วทีนี้เขาส่วนขยายช่วงต่อเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาจะเริ่มลงมือกันช่วงไหนแล้วก็ใครจะประมูลได้แล้วงานจะ เขาจะมีการว่าจ้างรถบรรทุก6 ล้อดำวิ่งกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ต้องมารอดูกันต่ออีกทีหนึ่งเนี่ยครับก็คือสี่เลนเข้ามาถึงช่วงเนี้ยนะ เนี่ย ตรงต้นไม้ใหญ่เนี่ยครับนี่แหละตรงต้นไม้ใหญ่เนี่ย วืด นี่ก็ถึงตรงนี้ครับสุดแล้วเนี่ย ระยะทางน่าจะประมาณสัก5 กิโลได้มั้งเนาะจากตรงนั้นมานี่ นี่ครับนี่เป็นสี่เลนแล้วนะนี่ป้ายเนี่ย บ้านหนองสนมเนี่ยนี่สี่เลนแล้วเห็นไหมครับ ขยายเป็นสี่เลนก็น่าจะทำมาชนกันแหละแต่ว่าไม่รู้จะชนตอนไหน ไม่แน่ใจนะครับแต่มันมีช่วงต่อที่จากตรงเนี้ยจากบ้าน ตำบลจากตำบลหนองสโนนะครับไปอำเภอบุญทลิกมีการขยายแล้วซึ่งทำพร้อมกันนะครับก็มารอดูกันเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผมบ๊ายบายขอบคุณพี่ๆน้อง FC ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ